สวัสดีค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ ผู้ชายของเราก็รายงานตัวนะคะว่าถึงบ้านแล้วนะ ก็หลังจากที่เมื่อวันก่อนใช่ไหมคะ ก็ไปบุกสตูดิโอของหลุยส์วิตตอนมานะ ก็ดูพ่อจะชอบมากเลยนะคะ บุกไปถึงขนาดนี้นะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันหรือเปล่า หรือว่าแค่ไปเยี่ยมชมเฉยๆนะ แล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมคะ พ่อก็ไปหารอยสักมาเพิ่มอีกแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นรอยสักของคณะเดินทางของพระถังซัมจั๋งนะ ถ้าใครเคยดูไซอิ๋วนะคะ ก็จะรู้ว่าเป็นคณะแสวงบุญนะ ก็ไม่รู้ว่าคอนเซปต์จริงๆในใจของพ่อนี่คืออะไร ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะถามให้นะคะ แต่เขาก็เปรียบการเดินทางของเขาค่ะว่าน่าจะมีเรื่องราวมากมาย ที่ได้ประสบพบเจออะไรอย่างนี้นะ ก็ช่างสรรหาเปรียบนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สนามบินที่แฟนๆที่เขาได้เจอกับ Jackson wang ที่สนามบินชาร์ลเดอโกลนะคะ ได้ถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นกับ Jackson wang ด้วย ก็ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าแจ็คสันน่ารักมากนะคะ แม้ไม่แต่งหน้าก็คือแบบดูดีมากนะ แล้วก็หล่อมากแม้ว่าไม่แต่งหน้านะคะ แล้วก็แจ็คสันนิสัยดีมาก น่ารักมาก ยินดีที่จะถ่ายรูปแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับทุกคนเลยนะ แม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่แฟนคลับนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตกหลุมเป็นเข้าด้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าความน่ารักของพ่อนะ น่ารักใจดีแสนดีคือคำนิยามของ Jackson wang จริงๆนะคะ แล้วก็พอถึงสนามบินเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะ หลุยส์วิตตอนก็บันดาลสนามบินเซี่ยงไฮ้เนี่ยให้มีแต่หน้าของ Jackson wang เต็มไปหมดเลยนะ ก็ดูน่ารักนะคะ หลุยส์ก็น่าจะชอบพ่อเรามากจริงๆนะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยจะเอามาให้ดูกันนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ